เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2567 สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมกับคณะกรรมการกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย จัดส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียน ครั้งที่ 21 ASEAN UNIVERSITY Games 2024 ณ เมืองสุราบายาและบาลังสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ครั้งนี้ได้มีนักกีฬาจากอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการร่วมเดินทางในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
ตีแบตแล้วนะ ได้เจอกัน ได้ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย